สวัสดีครับ เข้าสู่ฤดูกาลปลูกมันสำปะหลังใช่ไหมครับ อย่าลืมนะครับว่า นะครับการเตรียมแปลงปลูกสำคัญมากๆเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสภาพดิน ถ้าติดปัญหาในเรื่องของดินแข็ง ดินด้าน ดินไม่ร่วนซุย ดินไม่อุ้มความชื้นนะครับ ใช้ผลิตภัณฑ์โฟซอย ปรับปรุงบำรุงดินนะครับ1-2 ช้อนต่อน้ำ 20 ลิตร จะฉีดก่อนไถก็ได้ หรือ ไถไปแล้วยกล่องเรียบร้อย ปักปลูกเรียบร้อย สามารถฉีดตามหลังก็ได้ หรือใช้ผลิตภัณฑ์โฟซอย ร่วมกับยาฆ่าหญ้าก็ได้นะครับ ก็จะช่วยทำให้เกิดการปรับปรุงบำรุงดิน ดินก็จะร่วนซุยสวยๆแบบนี้ครับ การปักท่อนพันธุ์มันนะครับก็จะง่ายนะครับรากก็จะเจริญเติบโตได้ดี รากรอบตัวหัวรอบด้าน เปอร์เซ็นต์แป้งมาแน่นอนครับนะครับ แนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์โฟซอย นะครับในการปรับปรุงบำรุงดินนะครับ ช่วยลดการใช้ปุ๋ยรองพื้นด้วย ช่วงนี้ปุ๋ยแพง